สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึง
จนถึง
พระ
16 โดยไม่ได้
ไดบุทสึแล้วนะครับ
สุดท้าย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมดูด้านบนนะครับ ในส่วนของ
ที่ท่านจะ
ด้านล่างก็จะมี
สำหรับ
ที่เขียนกระดิ่งนะครับ ขอพรแล้วก็จะมี
นั่งทาน
จุด
สำหรับร้านกาแฟดอยพระรีเฟรชเป็นร้านสวัสดิการของวัดที่ให้บริการเครื่องดื่มและของที่ระลึกที่มาจากชุมชนรอบๆวัด
เทียนนะครับผม จุดเทียนขอพรนะครับ ขอโชคลาภนะครับผม
รวมถึงบริการเช่าบูชา
บรรยากาศก็
พระใหญ่ไดบุทสึสำหรับท่านผู้สนใจ
ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นเหมือน
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านสู่วัดพระธาตุดอยพระฌาน
ญี่ปุ่นเลยนะครับ
วัดพระธาตุดอยพระฌานเปิดให้เยี่ยมชมตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา จนถึงเวลา 16:40
ซึ่งให้เราเขียนชื่อนะครับ เขียนชื่อใส่กระดิ่งและแขวนนะครับ
ขึ้นมาได้ตัวเลย มันมีคไดอยู่เลย
ครับ
มีคไดอยู่ พยายาม ไม่อยากเห็นอะไร
นี่ก็เป็นจัดสวนเล็กๆนะครับ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีระฆังแบบญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงพาไปดูเสา โทเรอินะครับผม ที่เขาจำลองมา จาก ประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ดูว่า เสาโทเรอิจะ จำลองได้เหมือนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวขอให้คลิปนี้ดังๆหน่อยนะครับ หลังจากที่เราลงมาจาก
สีคือ
องค์
แต่นี่มันมืด
พระแล้วนะครับ ตามบันไดมาก็ จะมาเจอเสา โทเรอินะครับผม ซึ่งจำลองมาจากญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทำมาได้ดีมากนะครับ แต่ ที่ประเทศญี่ปุ่นเขา
ไม่อยากจะพึ่งไป ห้ามไปเนี่ย
เสาเขาจะเยอะ
ใคร
กว่านี้นะครับ
เอาไป
แต่ตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับผม ทำได้ดีได้เหมือนมากนะครับ นี่ก็คือเสาโทริอินะครับ ที่เขาสร้างมาแต่ญี่ปุ่นเขาจะ เสาไม้เขาจะยาวกว่านี้นะครับ
พยายามเห็นน้องรถมาแล้ว
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ
ด้านของวัดพระธาตุดอยพระฌานด้านบน